สวัสดีครับ พวกผมเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ต วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า Web Application 2023 Hangout นะครับ หลักการและเหตุผล ในปัจจุบันการใช้บริการต่างๆ ผ่านอุปกรณ์พกพาหรือสมาร์ทโฟน มีจำนวนมากขึ้น เพราะมีความสะดวกสบายในขณะเดียวกันการเที่ยวกลางคืน และการดื่มสังสรรค์ที่สถานบันเทิง โดยใช้บริการต่างๆ ของทางร้านผ่านสมาร์ทโฟน ย่อมสะดวกกว่าการเรียกพนักงาน และยังช่วยร่นระยะเวลาอีกด้วย ผู้พัฒนาจึงจัดทำระบบจัดการและบริการภายในร้านเหล้านี้ขึ้นมาครับ ในส่วนของปัญหาที่เกิดขึ้น 1. ความไม่สะดวกในการสื่อสารระหว่างพนักงานและลูกค้า 2. ดูเมนูได้ไม่สะดวก 3. ความล่าช้าในการสั่งอาหารและเครื่องดื่ม 4. ไม่สามารถดูรายการอาหารทั้งหมดที่สั่งไปแล้วได้ 5. ไม่สามารถรู้ลำดับคิวเพลงที่ตัวเองขอไปได้ครับ ทางด้านของวัตถุประสงค์ 1. เพื่ออำนวยความสะดวกในการใช้บริการของลูกค้า 2. เพื่ออำนวยความสะดวกในการให้บริการของสถานประกอบการ 3. เพื่อเป็นสื่อกลางในการสื่อสาร แก่ผู้ใช้บริการและผู้ให้บริการ เป้าหมายและขอบเขตของโครงการ 1. สามารถสื่อสารกันภายในร้านได้สะดวกยิ่งขึ้น 2. สามารถใช้บริการต่างๆ ของทางร้านได้ง่ายขึ้น 3. ลดการสัมผัสกันภายในร้าน
เครื่องมือและภาษาที่ใช้ในการพัฒนา HTML JavaScript CSS Bootstrap PHP ใช้ในการพัฒนาระบบ MySQL เป็นฐานข้อมูล ใช้เก็บข้อมูลต่างๆ
System Architecture นะครับ User และ Admin นะครับ สามารถเข้าใช้งานผ่านเว็บแอปพลิเคชันของเราได้ทั้งโทรศัพท์และคอมพิวเตอร์นะครับ โดยมีอินเทอร์เน็ตในการเชื่อมต่อ Client และ Server ของเรา เพื่อล็อกอินเข้าสู่ระบบเว็บแอปพลิเคชันของเรา โดยมี MySQL เป็นฐานข้อมูลครับ
นี่คือตัวอย่างการใช้งานนะครับ ของฝ่าย User นะครับ ซึ่งฟังก์ชันแรกก็จะเป็นฟังก์ชันสั่งอาหารนะครับ ก็จะเป็นตามภาพนี้เลย แล้วก็ฟังก์ชันที่2ครับก็จะเป็นพวกขอเพลงนะครับ ฟังก์ชันขอเพลง แล้วก็จะมีฟังก์ชันขอชนแก้วนะครับ ส่วนในด้านของแอดมินนะครับ ก็จะมีหลักๆก็จะมี 3-4 ฟังก์ชันเหมือนกันครับ ก็คือเพิ่มหรือลบอาหาร แล้วก็จะมีเพิ่มหรือลบข้อมูลของหมวดหมู่อาหารนะครับ แล้วก็จะมีจัดการออเดอร์นะครับ แล้วก็จะมีจัดการเพลงนะครับ
ขอบคุณที่รับชมจนจบ